สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้ แมงกาบี้ฟิล์มก็กำลังติดตั้งนะครับเสา โซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำเสาโซลาร์เซลล์นะครับ สำรองไปก่อนนะหมายถึงว่า ทำชั่วคราวไปก่อนนะครับตอนนี้ มันยังหาวัสดุอะไรที่ ยังไม่ทันนะครับตอนนี้ผมก็ใช้เสาไม้ไปก่อนนะครับทุกคน นะครับตอนนี้ผมก็เตรียมลวดนะครับ ก็จะเป็นลวดของไม้แขวนผ้าเก่าๆจะมารัดตอนนี้คือเราจะใช้เสาตัวเนี้ย ยึดก่อนนะครับทุกคน เราก็จะยึดกระเสาก่อนนะครับเพราะว่า เราทำชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ โดยการเอา อิฐ นะครับอิฐรองนะครับ นะมอม นี่ครับ โซลาร์เซลล์นะครับอยู่นี่นะครับ มันจะเป็นจานกลมนะครับแล้วก็ รับแสงอาทิตย์ก็คือทางด้านบนนะครับเนี่ย นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ ที่รับพลังงานจากดวงอาทิตย์นะครับ จริงๆไม่มีดวงอาทิตย์มันก็สว่างอยู่แต่ว่า ต้องใช้แสงเยอะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจานกลมนะครับ นี่นะครับจานกลม ตอนนี้สถานะไฟก็กำลังชาร์จอยู่ นะครับ นี่นะครับ ไฟ กระพริบแดงๆอย่างนี้ก็คือว่า มันกำลังชาร์จอยู่นะครับชาร์จแสงสว่างอยู่ นะครับ คือให้มันมีแสงอ่ะมันก็สามารถชาร์จได้ในตัวครับ ต่อให้ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้น ฟ้าครึ้มมันก็ชาร์จได้แต่ ถ้าวันไหนแดดแรงมีแดดไฟจะแรงกว่านะครับ ตรงนี้ผมใช้น็อตยึด3ตัวนะมันมีน็อตยึด3ตัว อันนี้ผมใช้เป็นเสาไม้ยูคาตัดไว้นานแล้วครับ เป็นไม้ยูคาเสาแห้งนะครับ ความยาวนะครับ4เมตร นะครับ4เมตร เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ เอาไปทาบกับเสาแล้วก็ใช้ คีมนะครับใช้คีมนะครับยึด นะครับยึดเสา โอเค อันดับแรกเราต้องคลายลวดก่อนครับทุกคน เราจะต้อง คลายลวดก่อน ลวดก็คือใช้เป็นไม้แขวนผ้านะครับ ก็คือใช้ประโยชน์จากไม้แขวนผ้าเก่าที่ มันเก่ามากแล้วนะครับบางทีเหล็กก็โผล่แล้วนะ อย่างน้อยความหนาของลวดมันก็หนานะครับ หนาพอประมาณ แต่ตรงนี้ต้องระวังมดแดงไฟครับมดคันไฟ เดี๋ยวผมจะต้องเอากองดินกองนี้ออกนะครับตอนนี้มดแดงมันเริ่มขึ้นขวยแล้วนะครับ อันนี้ผมทำชั่วคราวไว้ก่อนนะครับทุกคนมันไม่ทันครับ คือเราได้มา เมื่อวาน นะครับ เรายังไม่ได้มีความพร้อมเรื่องเสาถ้าเราได้เสาเหล็กนะ ได้เสาเหล็กเนี่ยเราก็เอามาหล่อฐาน ที่เป็นฐานปูนอ่ะมันก็จะอยู่แบบถาวรเลยนะ ครับคือเสาไม้เนี่ยมันถาวรไม่ได้ครับ ไม้เนี่ยเจอแดดเจอฝนก็ผุแล้วครับ แต่ใช้ ชั่วคราวได้แต่ไม่แนะนำให้ใช้ไม้แบบถาวรเพราะว่าต้องคอยเปลี่ยนตลอด จริงๆถ้าเรา เปลี่ยนอยู่ตลอดมันก็ได้ครับ ไม้นี่ก็ผมก็ว่าประมาณ ปีสองปีแหละ นะครับแล้วแต่ว่าไม้มันจะผุก่อนหรือเปล่า แต่ช่วงหน้าฝนน่ะจะโดนฝนตลอดไงนะครับไม้กับฝนไม้กับน้ำไม่ถูกกันนะครับ ไม้ถ้าโดนน้ำเมื่อไหร่อ่ะนะครับแน่นอนครับมันจะไม่ทน แต่ถ้าไม้อยู่ในที่แห้งนะครับ ไม่โดนฝนเนี่ยไม้ก็จะอยู่ทน แต่อะไรที่เป็นของธรรมชาติอ่ะ เวลาอยู่กลางแดดอย่างเงี้ยไม่ทน อย่างรั้วเนี่ยนะครับไม่แนะนำให้ใช้รั้วไม้ไผ่เลยนะ คือมันใช้ชั่วคราวได้ครับ เคยใช้นะครับรั้วไม้ไผ่ประมาณ2 ปีก็ไปแล้วครับผุหมดแล้วนะครับ แต่มันใช้ประมาณชั่วคราวได้อยู่แต่ว่า มันต้องคอยเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ ช่วงบ่ายมาวันนี้ครึ้มนะครับทุกคนอากาศครึ้มครับ เดี๋ยวผมรีบเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ คือตัวนี้ดอกไม้ยังไม่ได้ปลูกนะครับเอาโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ โหอันนี้แข็งมากเลยเพราะว่านานมากตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวหนา อึ๊บโหหนาจริงๆตัวนี้ นะครับ บิดไม่ค่อยจะไปเลยครับ หนาจริงๆโอ้โห ฮึบ โอ้ยกว่าจะหลุดนะครับตัวนี้หนาจริง แต่ที่ผมบิดง่ายๆเนี่ยคือ ไม้แขวนผ้ารุ่นใหม่ๆมันจะเหล็กจะบาง ถ้ารุ่นเก่าๆเหล็กหนาครับ เนี่ยเหล็กหนาครับ ซึ่งถ้าใช้ลวดนะเหล็ก ไม้แขวนผ้าดีกว่าครับ แต่เราก็ตีเป็นลวดนะแบบเนี้ย เขาเรียกว่าลวดนะครับ เพราะมันเส้นเล็กมาก แต่มีความแข็งนะเนี่ยตัวเนี้ยแข็งมาก อ่ะอีก2อันนะครับ เราก็จะยึดเสาไว้ก่อนนะครับ ก็ผมจะทำถาวรอีกทีนึงก็ช่วงก่อนที่จะ เดินทางไปถ่ายคอนเทนต์นะครับทุกคน อย่างน้อยก็ต้อง เทฐานนะหมายถึงว่าเราเอาถัง อะแล้วก็เทปูนหล่อเสาไว้นะเราสามารถ ยกขึ้นที่ได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันจะหนักตรงถังใช่ไหมล่ะ อันนั้นก็จะดีนะมันสามารถยกขึ้นที่ได้ นะครับ แต่เนี้ยมันเคลื่อนที่ไม่ได้เราเอาผูกเอาไว้นะครับมันติดกับเสานะครับ ตอนนี้ใช้ชั่วคราวไปก่อน โอเคนี่ครับก็ได้เส้นลวดมานะฮะ นี่ก็เป็นสายไฟ นี่นะครับ เอาไว้มัดผูกนะครับ แม่ผมก็ไปไหนมาไม่รู้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปเอาเสามาไว้ใกล้ๆเนาะแล้วก็ จัดกล้องอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาดูความสว่างของโซลาร์เซลล์กัน เดี๋ยวเราวางก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องให้ FC ได้เห็นนะครับ เอาละครับผมก็จะตั้งเสาแล้วนะครับ อึ๊บ อึ๊บ เยอะ ฮึบ โอเค ฮึบ เอาละ เดี๋ยวหมุนให้มันได้ระดับ โอเคเราจะให้มันมัดได้นะครับ เสามันโค้งๆเสาไม่ตรงนะฮะ เดี๋ยวต้องหาถังซื้อถังร้านของเก่ามาแล้วก็หล่อปูนนะฮะ อันนี้เรา ทำชั่วคราวไปก่อน ก็โอเคนะ มันอาจจะไม่ตรงเด๊ะนะครับทุกคน สองรอบได้หรือเปล่า ฮึบ น่าจะไม่ได้ ดูก็รู้แล้วได้แค่รอบเดียวนะครับ โอเคที่รัดจะได้แค่รอบเดียว ไม่เป็นไร ฮึบ จริงๆถ้าผมมาพัฒนาบ้านตั้งแต่กกอกนะโอ้ยป่านนี้ คงจะดีกว่านี้แล้ว นะครับเราไม่ได้คิดนะครับ เราไปคิดอย่างอื่นหมดนะครับ ไปทำให้คนอื่นหมดนะครับ นี่นะครับ ถึงบอกว่า ทำอะไรที่ไหน ทำที่บ้านเราดีกว่า นะครับ ไปทำในที่คนอื่นของเขาเขาก็ได้ของเขาไปเพราะว่าไม่ใช่บ้านเรานะครับFC เห็นไหมครับ ผมก็ไม่ได้ดูกล้องนะว่า มันเห็นไหม โอเคเห็นอยู่นะครับ โอเคผมตั้งมุมนี้นะครับมันก็จะได้เห็นเสา ความสูงมันอาจจะไม่ตรงนะ มันอยู่ที่ไม้ครับ ไม้มันไม่ตรง แต่มันก็พอได้ครับ อันนี้เราหาชั่วคราว ถ้าไม้มันไม่ตรงนะฮะ โอ้เหล็กอันนี้แข็งมาก ไอตัวเก่าตัวนี้แข็งจริง ตุ๊บ เหลือ1 2 3 4แล้วก็ มีลวด หลายเส้นนะครับทุกคน มีหลายเส้น สองพอดีแหละ โอเคเราเอาชั่วคราวไปก่อนนะครับ มา อย่างน้อยเราก็ไม่ให้เสาที่เราพิงไว้ไม่ล้มนะครับ โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวต้องไปหานะครับ ซื้อถังนะครับของร้านของเก่านะครับ แล้วก็เอามาหล่อปูน นะครับต้องทำอย่างนั้นครับ จะให้ดีเลยต้องใช้ เหล็กนะครับทุกคนเราต้องหาซื้อเหล็กกลมนะฮะเหล็กแป๊บ ประมาณ3 นิ้ว นะครับ นั่นแหละแล้วเราก็เอามาหล่อ อย่างน้อยเหล็กก็ยังดีกว่าไม้นะครับ ก็เราก็ต้องทาสีก่อนนะครับทาสีเคลือบเหล็กไว้ก่อน อันนี้บิดแรงจัดขาดเลยนะครับ ไม่เป็นไร ต้องค่อยๆบิดนะครับทุกคน โอ้ยแข็งมาก สปริงเหล็กตัวนี้จะมันเหล็กเป็นหรือเปล่า ดัดยาก อันนี้ทำแค่ชั่วคราวนะทุกคนนะเพราะเราไม่มีเสา ถ้าเราตั้งหรือถ้าเราขุดหลุมไว้เฉยๆอะ ขุดหลุมฝังดินไม่ได้นะครับเดี๋ยวปลวกมันกินนะครับ เพราะมันเป็นไม้ นะครับ อันนี้ผมก็ยึดกับเสารั้วไว้ก่อน อย่างน้อยก็มีเสารั้วที่เป็นเสาปูนยึดเอาไว้นะครับ โอเคอันนี้ผมจะเก็บ ด้วยให้ดีๆนะครับ โอเค นะครับ อ๋อเหลือข้างบน อึ๊บ โอ้ก็ใช้เวลาทุกคนนะ นี่ครับ แล้วก็ต้องรัดให้มัน อยู่นะครับทุกคน โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ เสานะครับ ก็ ยึดไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วครับผม ได้เสาแล้วนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ